สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์มีรถสวยมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ เจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 J Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ รถเป็นปี 2019 เลขไมล์เพียง 110,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับราคาที่ 449,000 บาทนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเบนพาชมรอบคันนะครับ ก็ทุกการรีวิวของเบนนะครับ ก็เบนจะรีวิวนะครับ ตรงไปตรงมาอย่างแน่นอนนะครับ ให้ลูกค้าทราบก่อนเนาะนะครับ ว่ารถเป็นสภาพประมาณยังไงนะครับนะ ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเบนพาวนรอบๆคันก่อนนะครับ นี่ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตรนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับแรงม้านะครับ 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 400 นิวตันเมตรเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถกระบะนะครับที่พร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานบรรทุกนะครับ งานอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าให้แรงบิดมาค่อนข้างสูงเลยนะ นี่รอบคันก็ประมาณนี้นะครับ รถก็ ตัวนี้จะเป็นตัว Z Edition แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับที่เบนซ์คันนี้นะครับมีการติดตั้ง Carryboy นะครับ พร้อมจดลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับ Carryboy ทำสีขาวนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ อาจจะมีเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัว Carryboy ตัวนี้นะครับเบนซ์ไม่ได้เก็บงานให้นะครับผมเบนซ์ขายตามสภาพนะครับ ก็ ลูกค้านะครับ ซื้อไปก็ พร้อมใช้งานนะ จริงๆ แล้วพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าอยากจะให้ ทำสีเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับผม แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็ ไปบานนี้เลยนะครับ ผมมีตัว liner ติดตั้งมาให้นะครับ เป็น liner ของโตโยต้าแท้เลยนะครับผม ตัวกระบะท้ายนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้า ประมาณนี้เลยนะ ก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับรถ Carryboy เนี่ย ก็เหมาะมากๆนะครับเผื่อท่านไหนนะครับ อยากเก็บของไว้ด้านหลังนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกด้วยเนาะ นะแล้วก็อีกอย่างเป็นจดลงเล่มไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ ลูกค้าไปซื้อเองก็10,000 กว่าบาทนะครับ ตัวบันไดท้ายนะครับต่างๆก็ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าตัวนี้ ค่อนข้างสวยเลยนะ อย่างตามรูปที่เห็นเลยนะครับผม ค่อนข้างพร้อมใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปแวะดูยางกันสักนิดนึงนะครับยางตัวนี้เป็นปีอะไรนะ อยู่ตรงไหน โอเคนะครับเจอละ ยางตัวนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่13นะครับ ของปี 2022 นะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ตัวช่วงล่างต่างๆนะครับก็ช่วงล่างเดิมๆนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงแต่อย่างใดนะครับช่วงล่างก็ยังดำๆอยู่นะครับถือว่า ยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้เลย ตัวถังนะครับโดยรวมเป็นมองว่าค่อนข้างสวยนะคันนี้ก็มีเก็บงานเล็กน้อยบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็เผื่อท่านไหนนะครับเพิ่งดูคลิปเบนซ์เป็นคลิปแรกนะครับก็ต้องบอกว่าบริษัทอาคาเดแคปิตอลของเรานะครับเป็นรถเช่าหมด เป็น รถเช่านะครับเมื่อ ปล่อยเช่ากับลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะมาคืนที่เบนซ์นะครับก็คือรถดีเด็ดออโต้นะครับเป็นผู้จำหน่ายต่อก็คือรถดีเด็ดของออโต้ของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถนะครับแล้วก็ด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะครับก็เนี่ยจะมีนี้หน่อยนะครับเก็บงานนี้หน่อยนะสำหรับคันนี้นะครับมีไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้ตัว แผงประตูนะครับตัวนี้ก็ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับมาพร้อมแล้วนะ ประมาณนี้นะครับภายในเป็นสีดำ ล้วนทั้งหมดนะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะครับตัวเบาะต่างๆนะครับก็สภาพถือว่ายังพร้อมใช้งานนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับตัวเส้นสายตัวด้ายนะครับก็ยังค่อนข้างสวยอยู่นะนี่ตัวปีกเบาะนะครับต่างๆอาจจะมีการใช้งานบ้างนะครับมีรอยการใช้งานบ้างแต่ว่าโดยรวมนะครับเบาะยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับแล้วก็ ยังค่อนข้างพร้อมใช้งานนะสำหรับเบนซ์นะ สำหรับรถประมาณไมล์แสนโลเนี่ยนะครับถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับประมาณนี้ นะครับก็คอนโซลนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ เป็นคอนโซล แบบนี้เลยนะครับก็ดูแลทำความสะอาดง่ายดีนะครับลูกค้า นี่ฟืบ นี่ ตัวหน้าจอตัวนี้ก็มีติดตั้งมาให้นะครับมี เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถหน่อยแล้วกันเนาะ สตาร์ทรถนิดนึง ตัวหน้าจอตัวนี้ก็มีมาให้นะครับลูกค้าแล้วก็ ตัว ตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง AUX นะครับแล้วก็ช่องสำหรับ USB นะครับ ตัวแผ่น CD นะครับมีมาให้นะฮะ ความสะดวกสบาย เบื้องต้นเนี่ยมีมาให้หมดนะครับ ลูกค้าตัว แอร์นะครับเป็น manual แบบนี้นะครับ ก็ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เน้นทำความสะอาดง่าย เน้นดูแลรักษาง่าย นะครับนี่ ช่องไฟนะครับ 12 โวลต์ power outlet นะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะ ซ้ายขวา นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมกับ manual mode นะครับ ลูกค้า มี Eco Mode เพิ่มเข้ามา แล้วก็ Power Mode เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ เหมาะนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ใช้งานนะครับ วิ่งในเมืองหรืออะไรเงี้ยต้องการความสะดวกสบายก็แนะนำเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับผม นี่ หรือว่าหัวเข่าไม่ค่อยดีนะ ขับ manual บางทีมันต้องเหยียบคลัตช์เนาะขับออโต้ไปเลยจบๆนะครับ ลูกค้านี่สะดวกสบายกว่ากันเยอะนะฮะ เดี๋ยวนี้ออโต้ก็ทนเหมือนกันนะครับ ต่อมา เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 112,000 2 กิโลเมตรนะครับ ตามที่เราเห็นเลยนะครับ ไฟโชว์ต่างๆ ไม่มีอะไรขึ้นผิดปกตินะครับ ลูกค้า นี่พวงมาลัยนะก็เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ นี่ นะครับ ก็ถือว่ายังพร้อมใช้งานอยู่นะครับผม มาเดี๋ยวมาดูตัวสำเนาเล่มสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นปี 2019 ชัดเจนนะครับ ลักษณะมีติดตั้งหลังคามาด้วยนะครับ ชัดเจนลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องไปแก้เล่มนะ ตัวลำดับ ของผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็คืออาคเนย์แคปิตอลลำดับที่1นะครับ ลูกค้ามาซื้อต่อลำดับที่2ได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ เผื่อบางท่านนะ ไม่ค่อย อยากไปดูเต็นท์นะครับ กลัวจะถูกหลอกเลยอะไรเงี้ยครับ ก็มาซื้อจากที่เราได้นะครับ ที่เราก็เป็นแหล่งต้นทางอีกแหล่งหนึ่งนะครับ มานี้ ตัวเบาะก็ด้านหลังนะครับ ก็ยังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ การใช้งานก็ ค่อนข้างน้อยนะครับ ตัวนี้เบาะ ปีกเบาะอะไรต่างๆ ก็ถือว่ายังตึงดีอยู่นะครับ ลูกค้า ตึงดีอยู่นะ ไม่แตกต่างจากป้ายแดงเลยนะครับสำหรับ เบาะด้านหลังนะครับ เบาะ นี่ ด้านตรงกลางนะครับ มีที่พักแขนมาให้ แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับ มีตัวเข็มขัดนิรภัย3จุดด้วยนะครับผมนะ อีกอันหนึ่งมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ข้างล่างนี้นะ อีกอันหนึ่งมันอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ มี ที่แขวนของนะครับ แล้วก็ตัวช่องใส่เอกสารนะครับ ตัวนี้นะครับพรมเขาจะเป็นพรม 3D มาด้วยนะ นี่ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหน้าตัว ห้องเครื่องกันดีกว่าเนาะนะครับ เดี๋ยวขอ ตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันที่ห้องเครื่องเลย โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ด้านหน้ากันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะก็ตัวนี้นะครับ สติกเกอร์นะครับก็ยังอยู่ดีนะครับ ตัว ซีลนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเดิมจากโรงงานอยู่นะ ฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม แต่อาจจะมีเคลียร์สีฝากระโปรงมาบ้างนะครับ ลูกค้าอาจจะมีเคลียร์สีรอยหินดีดอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าน็อตมีการแกะมาแล้วนะเนี่ยอาจจะมีแกะเพื่อเคลียร์สีฝากระโปรงนะครับ แต่น็อตด้านในนี้ยังเป็นน็อตเดิมอยู่นะครับผมก็ถือว่า รถจะเป็นโครงสร้างเดิมอยู่นะครับ ลูกค้าตัว น็อตด้านในตัวนี้นะครับยังเดิมอยู่นะ นะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ คานเดิมนะครับผม คานเดิม ดูตัว L ตัว R นะครับ ตัวคานก็ยังเดิมอยู่นะครับผม เม็ดอาร์คนะครับเนี่ยก็ยังชัดเจนอยู่นะ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวไปดูซอกด้านในฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซอกด้านในก็ยังเดิมอยู่นะครับผม กล้องอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงนะครับ แต่ว่า เริ่มโฟกัสละก็ยังเดิมอยู่นะครับผม คันนี้ ด้านหน้านะครับรับประกันได้เลยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ลูกค้า แต่มีเคลียร์สีฝากระโปรงเนื่องจากอาจจะเป็นพวกหินดีดหรืออะไรตกใส่นะครับ ลูกค้า ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจรถยนต์คันนี้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาที่เบนซ์ได้เหมือนเดิมนะครับ ที่เบอร์โทร 0943534242 นะครับ เบอร์โทรนี้เบอร์เดิมเลยนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ก็ที่เบนซ์นะครับ รับทั้งลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วก็ลูกค้าซื้อสดนะครับ ซื้อสดไม่มีเก็บ VAT จัดไฟแนนซ์นะครับ ประกันชั้น 1 แถมให้นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับผม ฟรีค่าจัดโอนทั้งประกันทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ตัวรถนะครับมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลนะครับ มีช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เบนลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ